Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับคราวนี้วันนี้เราจะมาดู Nissan Skyline R33 GTS ย้อนเวลาไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว รถสภาพขนาดนี้ ค่อนข้างใหม่มากครับจากภายนอก คันนี้เจ้าของก็ดูแลรักษาดีพอสมควรนะอะไรที่เปลี่ยนใหม่ได้เบิกใหม่เลยอย่างเช่นไฟหน้าตัวนี้นี่ ลงทุนเบิกใหม่มาเลยใหม่กริบกริบ หายากมากๆนะในปัจจุบัน ภายนอกนี่ก็เดิมๆครับดูแทบไม่หวือหวาอะไรมาก สีสภาพยังดูดี ล้อเป็น Nismo GT2 ครับ ราคาปัจจุบันนี่ หลักแสนไปแล้ว คันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นนะเจ้าของเขาจะเน้นแบบเรียบๆท่อเงียบๆถึงจะดูเป็นท่อทรง hyper ก็เถอะแต่นั่งภายในรถเนี่ยเงียบพอสมควร แทบเหมือนรถเดิมๆโรงงานที่ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามามันก็จะมีพวก โช้คอัพเป็นของ Nismo แล้วก็ช่วงล่าง ORT บ้านเราครับ ไว้ใจได้ เรื่องความหนึบ ภายในของรถคันนี้ ค่อนข้างเรียบร้อยมากครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นรถที่ ได้มาในสภาพที่ค่อนข้างดีเจ้าของไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมาย พรมเดิมโรงงานก็ยังอยู่ เทียบกับ อายุของรถ 20 กว่าปีแล้วขนาดนี้ ค่อนข้างหายากทีเดียวฮะ ค่อนข้างใหม่มากๆครับ
ยังด้านๆ
สภาพดีมากเลย แล้ววิ่งบนถนนเนี่ยคันนี้วิ่งดีมากๆครับ มีแค่กล่อง KS ROM แล้วก็เดินฟอนต์ไปใหม่เทอร์โบยังเป็นเทอร์โบเดิมอยู่ แต่ว่า ใน R33 GTS ด้วยกันเนี่ยผมลองขับเทียบดูแล้วกับอีกคันหนึ่งคันนี้วิ่งดีกว่า มากๆช่วงล่างแบบนิ่งขับสบาย กดเป็นมา เหมาะสำหรับวิ่งต่างจังหวัดเลยครับ
ใหม่มากอะ
ใช่ครับค่อนข้างใหม่มากครับคันนี้
ข้างหลังนี่ยังไม่มีคนนั่งเลย
ฮะ
<laughs> ใหม่มาก
เบาะนี่สียังเข้มๆอยู่เลยอะ
ใช่ครับ
แทบไม่โดนแบบแดดเลียอะไรจนสีซีด
ใช่
ภายในห้องเครื่องนี่แทบไม่มีอะไรเลย มีกรองเปลือย HK คำโชคนิโม แค่นั้นเอง เรียบมาก
ที่เหลือเดิมหมดเลย
เรียบมากทุกอย่าง แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันวิ่งดีมากๆ แม้ขนาดท่อยางยังเดิมเลย
ใช่ครับไม่ได้แบบเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเนี่ยเพราะท่อยางดูจากสภาพแล้วแบบเดิม
ครับ ใช่ครับ ก็คือเจ้าของเขาจะเน้นแบบเดิมให้มากที่สุดอะครับ แทบไม่ใส่อะไรเพิ่มเลย
อืม
ห้องน้ำเดิมครับ
โอ้ แต่ยังอยู่
แต่เป็นแตนนิสสัน แต่ว่าคันนี้มีอินเตอร์นิโม อยู่ตรงตำแหน่งเดิมลูกเล็ก
นู้นใช่ไหม
ลูกไม่ใหญ่
เจ้าของเขามีโปรเจกต์อะไรไหมครับ
เท่าที่รู้ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรเพิ่มนะครับเพราะเขาแค่จะทำให้รถมันสมบูรณ์เฉยๆใช่ครับทำเก็บ
ทำเก็บ
เจ้าของไม่ได้ต้องการความแรงครับแต่ว่าต้องการแค่ให้มันวิ่งดีเพราะว่าเน้นใช้งานต่างจังหวัดวิ่งยาวๆตามทางด่วนตามไฮเวย์อะไรพวกนี้ครับ
อืม มียางด้วย อืม ยาง ยางเหมือนใหม่อะ เอกใหม่อยู่นะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.